โอ้โหควันท่วมเลย
เฮ้ย ไม่ขี้เหร่นะครับ บอกเลย แต่ฝั่งนี้ <laughs> โอเคผมสวัสดีทุกท่านนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zubomoto นะครับ วันนี้เราก็จะมาอยู่กับเนื้อไดเอท ยี่สิบเอ็ด วันนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยว่า ถ้าเราเอาเนื้อเนี่ยใส่กระเตาใบละแสน มันจะเป็นยังไงนะฮะ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะกินได้หรือเปล่า วัตถุดิบนะฮะก็จะมีเนื้อโคขุนนะ แล้วก็เกลือ เกลือป่นนะฮะ แล้วก็พริกไทย ส่วนใหญ่เขาจะใช้พริกไทยดำนะฮะ แต่นี้ผมไม่มีผมก็เลยพริกไทยป่นนี่แหละ มันน่าจะเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวเราลงมือกันเลย แกะเลย มันเป็นสูญญากาศนี่มั้ง มันแต่ว่ามีดกรีดบ่
ติดแบบ
แกะแกะกันยากละ เนื้อเด้งๆครับผม อันนั้นเอาฟอยล์มาปูเลยก็ได้ แล้วก็วางอันนี้ออกมาก่อน
บ่หั่นหยังเลยบ่
สเต็กเนาะ ดึงออกมาใหญ่ๆเลย เออ ประมาณนั้น อ่ะ มันได้หุ่มไหนวะท่าน
เฮ้ย
นี่นะฮะ โอ้ เนื้อเด้งๆครับผม อ๋อ มันติดเลย
อืมเออเอา
โอ้ย เป็นฟอย
คน
ตั้งไหนอ่ะ อีกทางนึง เออ อ่า นะฮะ ซึ่งขั้นตอนนี้เราก็จะปรุงนะฮะ คือเราจะใส่เกลือ ถ้าทำปกติเหมือนชาวบ้านมันก็ไม่ใช่ช่องซูโบโมโตนะฮะ นี่ เลยพันศอกสิ รู้จักเชฟตุรกีเปล่า นี่ มันต้องใส่เกลือนิดนึงนะฮะ นี่วิธีการใส่วิธีการใส่ที่ถูกต้องนะฮะ ใส่เข้าไป บอกเลยว่า ซึ่งเกลือมันจะได้ทั่วถึงนะครับผม เสียดายนะ มันไม่มีใบโรสแมรี่นะฮะ อื้อหือ เด็ดสุดแล้ว
ไม่น่ากินตั้งแต่ <laughs> ปรุงแล้ว
กระจายอ่ะ แล้วสิเบิ้งนะนะ เดี๋ยวเราจะนวดนวดเนื้อก่อนนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าเราต้องกลับก่อน เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเรายังไม่ได้ปรุงนะ แหมมันพิถีพิถันเลยวะ เออ อิสระติมบอก น่าอร่อยนะครับ โอเคพออะไรไรสั่น
อืม
เอาตัวนี้ใส่เปลืองๆไปโหลดมันไหลอยู่ วิธีการ เดี๋ยวเพื่อนๆเรามารอดูกันเลยว่ามันจะน่ากินไหมนะฮะ ซึ่งบอกเลยว่าผมคิดว่ามันน่าจะโอเคนะ เพราะว่าเนื้อโคขุนด้วย ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนห่อ เราใช้อีก มันคือห่อน่ารักแต่ว่า
ระดับนี้แล้ว
ไอ้นี่มันเชฟตุรกีนี่หว่า
ใส่แว่นกันนะ
<laughs>
A few moments later.
โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเตาของเราคืออะไรนะฮะ เราจะยัดใส่รถนะฮะ แล้วก็จะลองขี่ดูว่าเนื้อมันจะสุกไหมนะฮะ เดี๋ยวเรามาไว้ตรงช่องนี้ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะโอเคนะ เหมือนแบบสุกสองด้านอะไรเงี้ย เดี๋ยวลองกันเลยว่ามันจะยัดได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองใส่มั้ง
ลอง
ซึ่งจะวางเป็นแนวตั้งนะฮะ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็จะพันด้วยลวด เอาลวดมาพันหนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้ลวดแล้วฮะ เดี๋ยวจะให้ทีมงานเรา <laughs> เป็นคนมัดติดนะฮะ
หมัดยังไงวะเงี้ยเหรอ
เออ
หมัดไงรวบเลยเงี้ยเหรอ
รวบรวบแล้วก็ตึงมันไหลลงข้างล่างน้ำอย่าขี่ตกน้ำก็พอ
บอกไอ้บอกเจ้าของ
<laughs> ขี่ขี่ตกน้ำนี่กูว่าเปียกแท้ๆละ อดกินแล้ว
สรรหาเห็ดไปทั่วกลับมากูอยากหายไปเลยอะเหลือแต่ลวดให้เบิ่ง
ทุกคนครับบอกเลยว่าของทีเด็ดนี่มันต้องกินยากๆหน่อยครับผม เอามือไขก็ได้ละมั้ง
บ่ได้กินนะ
<laughs> มันจะไม่ได้กินนะ
บ่ได้กินเลยเด้
ตอนนี้ ตอนนี้คือขั้นตอนสำคัญนะครับ เพราะว่าถ้ารัดไม่ดีนี่บอกเลยว่าเหลือแต่ลวดนะฮะ <laughs> เนื้อนี่ปลิวหายแน่นอนนะผม
ที่กูคิดอย่างหนึ่งคือลวดอยู่ฟอยอยู่แต่เนื้อสิบ่อยู่อะคือแบบเหลือแต่ฟอยให้เบิ่งอะเนื้อบ่เห็นแล้ว
<laughs> นี่นะฮะ เพื่อรัดตรงนี้เพื่อกันที่มันไหลนะฮะ เพราะว่าถ้าเรารัดสามเส้นเนี่ย
จับไปเด้
แล้วถ้ามันไหลร่วงลงมาข้างล่างอย่างเงี้ย
จับไปเด้
อ้าว ใส่จับแดง นี่บ่
อืมเออ
ถ้ามันไหลร่วงลงมาข้างล่างอย่างเงี้ยมัน ผมกลัวไง ผมกลัวว่ามันจะไหล ก็เลยต้องรัดไว้ก่อน คือหมัดข้าวต้มไม่เรีย <laughs> โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ นี่ผมก็ได้ทำการรัดลวดเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่า หลังจากที่เราไปขับมาแล้ว ว่าเนื้อมันจะสุกไหมนะฮะ แล้วก็ว่ามันจะรสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปกันเลย ไป โอเคครับผม ตอนนี้เราก็กำลังจะขี่รถไปนะฮะ นี่ เรามัดไว้อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปกันเลยนะฮะ ผมว่าใช้เวลาประมาณ สิบนาที สิบนาทีน่าจะโอเคนะฮะ น่าจะแบบกำลังสุกพอดีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย ตอนนี้ก็ประมาณห้าโมง ห้าโมงสี่สิบเก้านะครับ เดี๋ยวประมาณเที่ยงก็น่าจะได้กินกันแล้วนะฮะ ไปกันเลย โคขุน vs Big Bike นะครับ ไปกัน น่าจะอร่อยนะฮะ รถโคตรติดเลยครับทุกคน โห มาผิดเส้นแล้วผม มีใครอยากกินโคขุนไหมครับ เดี๋ยวผมแกะกินด้วยกันเอาไหม <laughs> เอาเถอะเถอะใจเย็นลูกพี่ ไปกันต่อครับผมเฮ้ย แน่นอนเลย พี่ไม่ร้อนเหรอวะโหสุดยอด โคตรสุดอะโอเค เดี๋ยวเราจะมาดูผลงานเลยนะฮะว่ามันจะอยู่ไหม ตอนนี้คือผมก็ยังไม่รู้ว่ามันจะอยู่หรือเปล่านะฮะ โอ้โห ควันท่วมเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปรอดูเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ รสชาติแล้วก็การให้ความร้อนของท่อเนี่ย มันจะเขาเรียกอะไรมีเดียมแรเหรอใช่ไหม เดี๋ยวผมจะไปดูเลยว่ามันอร่อยไหมนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปถอดกันก่อน เดี๋ยวเราไปออกมากัน โอเค เอานะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะแกะเบิ้งเมื่อกี้ผมก็ได้ทำการแกะออกจากท่อรถมาเมื่อกี้นะ
กินโคตรเหี้ย
<laughs> เฮ้ย ไม่ขี้เหร่นะครับบอกเลย แต่ฝั่งนี้ <laughs> เอา เอา เอาไฟเอาเว้ยฝั่งนี้มันโดนท่อเนี่ยฝั่งเนี้ย มันก็เลยแบบไหม้ไปนิดนึงนะฮะ นี่แต่ฝั่งนี้ได้อยู่ โอ้ฝั่งที่โดนท่อนี่มันไหม้นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากินเฉพาะส่วนที่มันไม่ไหม้นะ ส่วนที่ไหม้เราก็จะตัดทิ้งนะครับผม เดี๋ยวมัน มันไม่ดีต่อสุขภาพนะครับ เราจะเฉือนส่วนที่ไหม้ออกนะครับผม เฮ้ย มันเชฟนี่หว่า
โอ้ยร้อนร้อน
<laughs> พ่อนะ ส่วนนี้เราจะทิ้งนะ ส่วนนี้เราไม่กินนะ เด็กๆ ยาวเป็นเขาเรียกอะไรอะ อย่าลอกเลียนแบบแล้วกัน เขาว่าเพื่อเป็น guideline นะเว้ย แบบใครที่อยากจะทำอย่าทำเลยผมทำให้ดูแล้วนะฮะ บอกเลยว่าที่เด็ดแน่นอน <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ อืม มันก็เหมือนเนื้อย่างทั่วไปนะ แต่นี่มันเป็นโคขุนมันก็จะมีรสชาตินิดนึงนะครับผม เดี๋ยวลองชิมชิ้นใหญ่สิ
อืมอืม
อืม แซ่บเลยบิ๊ก แซ่บอยู่ <laughs> อ๋ออินเสิร์ตเนื้ออันนี้ลอง โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งด้วยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม บ๊ายบาย อร่อยอยู่นะครับ